สั่นเขาซื่อๆกับสบายดีสวัสดี มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมากินมักตองเนาะกินตำมักตอง
ตำบักตอง
มา
ยังใหม่กูสดอยู่
ตำมักตองแซ่บๆนำกัน กับไข่ ไข่เน่า
ใครรู้ มันมันมาเป็นลูก
ไข่นี่มันบ่สมบูรณ์แล้วมันก็ให้กำเนิดบ่ได้เอาเฮ้ย
อืม กินหมักตองก่อนง่ายเลยพี่น้อง
กินแล้วก็ไปสน <laughs> ไปบรรทม
กินแล้วก็บรรทมสิคะรออะไรอยู่
สิหอมเนาะ
ไข่เน่า มื้อนั้นทั้งวันได้กินมื้อนี้มาที่ข่อยได้กินเจ้าเอ้ย
ไหนหรอก
พ่อกินได้ไรอ่ะ กินแล้วก็ไปนอน
อืม
เค็มยัง ไปปูเข้มเอง ตำมักตองยั่วๆพี่น้อง
อืม ตัวปลาแดกตอนนู้ ใหญ่โพด บ่คือปลาน้อยบ้านเฮามันจีก
ยกไปให้ยายเบิดเลย
ผักขะแยง ผักขะแยงสร้าง <laughs> มันใหญ่โพดเลย
ไปหาเว้าสิพระเจ้าเขาก็ได้
เฮ้ย เงาเพิ่นน่ะ เดี๋ยวมื้อแลงสิลองไปปลูกเบิ่ง พันทรายมา
ใส่ก็ตื่น
อืม
อะไร
หน้าพี่มะขาวเนี่ยพี่น้อง อืม มันถือแสงแดดเนาะ บัดนี้ก็สิพากินตำหมักตอง กินแล้วก็ไปกล่อมน้องเด้ออีหลาเออ
กินแล้วก็นอนตัวให้รอบจังนะ กินแล้วก็นอน
วันนี้ไผเบิ่งเฮาก็สิเฮ็ดไปเรื่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจพี่บาสองตัว อืมเดี๋ยวอี ของแถม
ต้อง จะน่าเก็บมาแต่
โรงงาน
โรงงานเพิ่น
มันต้องตื่นยกก็อยู่เสียก็ดกแม่ว่าอยู่บ้านก็ดกดก
ปีนี้แม่นหยังก็พอได้กิน
แม่นบ่พอได้กินแต่ถ้าคนบ่ไปหาบ่มีสิกินย้อนบ่หามันก็บ่มี
เสียดายบ่แม่นปูนาบ้านเราเนาะ ถ้าปูนาแล้วอ๋อ
ถ้าปูนามัน
ยำก็ค่ะ
มันสิหอม
อืมแข้วก็หักซะ
ดำน่ะเบิดแล้วแล้วเบิดแล้วบ่พี่น้องดำนาทางบ้านแม่ข้อยเราก็ลงดำนามื้อนี้ดำนาอยู่สองคนสามคนแล้วก็ดอกสิจ้างคนในปีนี้บ่มีคนดำนานำ
จ้าง จ้างสองมื้อสองคน มื้อละสองคน
เพราะว่ากะฉันก็ทันได้แก่ไงพ่อบอกว่าก็ว่านจากโลกผู้เดียวย้านกะมันสมัครมือเด็กน้อยสิให้เด็กน้อยลกนำก็ได้
หรือว่า อืม
กะอ่อนตกกะบ่ทันหมู่ปีนี้ปกติหน้าข้อยสิดำก่อนหมู่ปีนี้หน้าข้อยดำนำหลังหมู่
โอ้ย
อืมอืมเค็มเป็นปูเค็มเนาะ
มันสิเป็นไข่อยู่แต่ว่ามันบ่สมบูรณ์กว่า
ความร้อนมาถึงจังนะ
อืมอืมถ้าเมื่ออยู่บ้านมึงอยากเฮ็ดอาชีพหยัง
ผักปลูกหญ้าขายมักแนวนั้น
ข้อยเมืออยู่บ้านข้อยก็
ไปหาของกูมาขายเด้อ
ไปหารับของมาขายเนาะ สิไปซื้อของบ้านนอกมาขายบ้านใน
ความคิดความคิดน่ะแล้วเรือนแล้วแล้วนะสิเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนอืมปลูกหั้นปลูกนี่ขายความคิดความฝัน
ถ้าเบิ่ง ข้าวแม่เค็มเนี่ยขี้ไม่ออกนะ กินก้อนมันมั้งไง
อย่าหากินนะทุกคนหากว่ากินข้าวแล้วตลอดมื้อใดก็ได้ กินตำบักตองตอนเที่ยงเด้อพี่น้อง ตำมักต้องตำมักกะต้อง
ถ้าหลายคนนี่บ่เกินห้านาทีขอบอก หาก็หยำคำเดียวหันมาเอ้าเบิดแล้ว
ม่วนได้กินอยู่บ้านเรา กินเที่ยวก็ว่าแซ่บแซ่บ เอิ้นกันลงมาหลายๆคน มาเด้อมาเด้อมาเด้อปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
มือจะ
หาเฮ้ย
มือจักล้างบ่ล้างแรงก็มายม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 แซ่บ
คนไทยบ่ได้เดะ แฮ่งคุมื้อนี้แฮ่งแล้วจ้อย อืมขนลุกแล้วว่ะ
กดลูกงามๆมันเผ็ดมันสม เพื่อถือเลขก็ขอให้ถือเลขรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มื้อหัวออกหวยออกหวยออกมื้อนี้ ข้อยคือ ขายลอตเตอรี่ออกมาคือ หาพังหาลุ้นกันเนาะพี่น้องเพื่อสิถืองวดนี้ ยังไม่พอนะ ตามอีก
อุตส่าห์ว่าสิได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ เจ้าบ่อยากได้เงินข้อยเจ้าก็บ่มาขายให้ข้อย
สาธุ หาลอตเตอรี่นะผู้ที่สามหมื่นเต็มบ่มาจ้ากี่ มากอะ แรงเขาไม่ซอยวับ กายข่อยไปเซย ปลาร้าทรงเครื่อง
อืม
กินคือบ่อยากแค่สู้ บ่แม่นถ้ากินข้าวนำอิ่ม
น้ำลายแตกอยู่ได้แหละ
กินตำบักตองผักกะแยงหอมๆกินปลาแดกตีดังโอ้ยแซ่บ นะคือต่าง
อันนี้ก็คือของปลอม
อะไรคือว่าของปลอม
กระปูของปลอม
กระปูกับบ่แม่นบ่ปูบ่แม่นปูนาเฮา
ปู ผักขะแยงกับผักขะแยงสร้าง
ไปหาว่าผักกะแยงซ่า
อืมผักขะแยงบ้านเราแบบนี้ก็จะบ่มาใส่เดะ
ผักกะแยงผูบ้านเฮาเอิ้นเนี่ย ผักกะแยงตัวผู้ ใบแหลมๆอ่ะ เขาเจ้าสิเอิ้นผักกะแยงตัวผู้ใบมันมุ่นเขาเจ้าสิเอิ้นผักกะแยงตัวแม่มันสิหอม
เจ๋งหน่อยเนาะ ทุบๆทาเกลือ พริกแป้งนัวแซ่บ ตำใส่ปลาแดกให้แม่เรา
อืม บ่เลย ตอนน้อยยอมรับกินหยังก็แซ่บแซ่บเนาะ แซ่บเบิด ว่าแต่เพิ่นเฮ็ดมาให้กิน ว่าแต่เพิ่นยอมาให้กินน่ะโอ้ยกินม่อมๆๆๆแซ่บเบิด บัดใหญ่ขึ้นมากินหยังก็คือแบบ
แต่กี้เฮ็ดหยังก็บ่อยากอายเนาะแต่ยังน้อยเนาะ
กินคือบ่อยาก
ไปวัดนี่ก็ไปแย่งขนมก็บ่เห็นว่าสิอยากอายบัดพอเฒ่ามาแล้วโอ๊ย
อย่าหาทำนะสู
อายอายอายว่าซะ
อืมนั่งจ้อง อย่าตกใจเด้อว่ามันขาวเขาบอกจั่งซี้นะเพราะว่ามันแดดออกมากินข้าวอยู่หลังบ้าน เปิดนี่ม่านขึ้นมันเลยแดดนี่ แจ้งสว่างเลย มุมเก่าแล้วก็มุมเดิม
กินคือบ่อยาก เอาสิแตกเข้าก่อน
พากันไปกินข้าวมาก่อนแล้วมากินตำบักตองมันก็ บ่แซ่บคือมื้อนั้นละ
อืม
กินข้าวก่อนก็ดีคือกันนะ มันก็บ่แสบท้องคือมื้อนั้นมื้อนั้นแสบท้องอีหลี พอแล้วนะ
ไป พอพี่น้องไปกันเด้อ บาย